กูมี kush อยู่ใน backwood smoking พิษภัยต่างประเทศขณะที่มึงยังแซะกู คนในแก๊งมีแต่ tattoo พี่พ้องน้องเพื่อนนั้นอยู่ behind my back กู ที่มึงเห็นนะไม่ใช่ใคร yeah มี that's true และกูทำแต่ธุรกิจ yeah that's true นับแบงค์พันขณะที่มึงยัง act true ถ้าวันหนึ่งกูหายไป that's a bad I got บ้านเกิดอยู่ที่ไหล่ซ้ายอ่ะคนตายอยู่ที่ไหล่ขวา มัน remind กูทุกเรื่องที่กู survive อ่ะและมึงมีเหี้ยอะไรจะพูดกับกูปะวะ Yeah.
I'ma tat this shit up for my gang. I'ma tat this shit up for my fam. กูสักเพื่อน93ไว้ที่แค่นะ You know a lot of haters ชอบว่าเขากูเป็นแฟน Yeah, first started on the left กูสักไว้เตือนกู ทั้งบ้านและรถทั้งเฮียอะไรที่แม่งมาโกงกู And 5 years ที่กูทำไม่เคยออกจากสตูเป็น 5 ปีที่กูสู้แม่งโคตรจะ painful
บันเดิม กูมี kush อยู่ใน backwood smoking พิษภัยต่างประเทศขณะที่มึงยังแซะกู คนในแก๊งมีแต่ tattoo พี่พ้องน้องเพื่อนนั้นอยู่ behind my back กู ที่มึงเห็นนะไม่ใช่ใคร yeah มี that's true และกูทำแต่ธุรกิจ yeah that's true นับแบงค์พันขณะที่มึงยัง act true ถ้าวันหนึ่งกูหายไป that's a bad I got บ้านเกิดอยู่ที่ไหล่ซ้ายอ่ะคนตายอยู่ที่ไหล่ขวา มัน remind กูทุกเรื่องที่กู survive อ่ะและมึงมีเหี้ยอะไรจะพูดกับกูปะวะ Yeah.
I'ma tat this shit up for my gang. I'ma tat this shit up for my fam.